สวัสดีครับ พวกผมคือกลุ่ม Monmon Dash จากโรงเรียนปรินส์รอยแยลส์วิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ผลงานที่พวกผมทำเนี่ย เป็นซอฟต์แวร์เกมบนสมาร์ทโฟน ทั้ง สาม ระบบ iOS Android แล้วก็ Windows Phone ครับ เป็นเกมประเภท Endless Running Game นึกภาพออกกันนะครับ รู้จักกัน ใช่ครับ แนวนั้นเลยครับ ก็คือวิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็วัดคะแนนว่าใครวิ่งได้ไกลที่สุด ใช่ครับ เป็นแนวนี้ครับ เป้าหมายของผลงานที่ผมผมสร้างขึ้นมานะครับ จุดประสงค์แรกคือ พวกผมอะที่ผ่านมาเคยลงแต่สนามแข่งเท่านั้น ยังไม่เคยทำแอปลงตลาดจริง ๆ อยากลองดูแล้วก็วัดความสามารถตัวเองว่าทำได้มากแค่ไหน แล้วก็เมื่อเกมได้รับความนิยมเนี่ย ก็หวังว่าจะทำรายได้เป็นผลพลอยได้เข้าตัวเองด้วยครับ ทีนี้คำถามต่อมาคือเมื่อเราสร้างเกมแล้วเนี่ย เราจะสร้างจุดเด่นของเกมเพื่อสู้กับเกมอื่นที่มีในตลาดอยู่แล้วได้ยังไง พวกผมก็เลยได้คอนเซปต์ของเกมมา เหมือนที่พูดเมื่อกี้ว่า Cookie Run ใน Subway ก็คือเราจะนำฟีเจอร์ต่างๆ ที่อยู่ในเกมต่างๆที่ที่เด่นๆ เอามารวมไว้ภายในเกมเดียวกันครับ
กลุ่มเป้าหมายของเราครับ ก็คือกลุ่มเป้าหมายของผมเนี่ยตอนนี้มีกว้างมากก็คือ สิบถึงยี่สิบสอง ปี ตัวนี้คือกลุ่มเป้าหมายของเราเนาะแต่สส่วนที่เราจะทดลองคือ สิบสามถึงสิบห้า ในโรงเรียนของเราเป็นม หนึ่ง ม สอง ม สาม ผมจะสุ่มมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน เพื่อมาทดลองแล้วก็รับ feedback ว่าเฮ้ยเขาชอบตรงฟังก์ชันพวกเนี้ยเขาอยากให้ตัวเนี้ยมาอยู่ในเกมแล้วก็จะ
ถามเพิ่มหน่อยได้ไหมทำไมถึงหนึ่งหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคน
เจาะลึก เออก็คือผมสุ่มมาห้องละสามคน สิบสาม ห้อง สามชั้น อ่ะครับผม ก็คือแล้ว
การสามมัน
งงครับอ่าครับ แล้วก็กลุ่มเป้าหมาย ก็คือพอตรงเนี้ยเราพัฒนามาแล้วมันจะเข้ากับกลุ่มเป้าหมายใหญ่ของเรา ก็คือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยผมก็ดูมาจากข้อมูลต่างๆ ว่ามีทั้งหมด สี่แสนห้าหมื่น คน ตัวเนี้ยเราก็หยิบมาจากการช่วงอายุของคนไทยคือ สิบถึงยี่สิบสอง ปีมีกี่คนนำมาหารว่ามีสมาร์ทโฟนเท่านี้ แล้วก็เอาไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนที่ชอบเล่นเกม แล้วก็หยิบมาจาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือหยิบมา ห้าเปอร์เซ็นต์จาก หกสิบห้า นั้นเป็น สี่แสนห้าหมื่น คนครับผม ตอนนี้ก็จะเป็น Update Log ก็คือชั้นของโครงการตัวนี้เขาก็จะออกมาเป็นตัวเกมอ่าครับผมลองดูใหม่ ก็คือมันก็จะมีการวิ่ง ก็คือตอนนี้เกมของเราอ่ะก็จะคือวิ่งแล้วก็เก็บสกอร์ เก็บคะแนน เก็บเงินไว้ได้แล้วครับ แล้วก็จะมีระบบหลังบ้านบางส่วนที่เตรียมไว้
แล้วที่บอกว่ามันมันคือผสม Cookie Run นี่ตรงไหน
ก็คือเดี๋ยวเราจะพัฒนาต่อตอนนี้คือเรามีพื้นฐานตัวที่สามารถที่จะยัดฟีเจอร์ต่างๆเข้ามาได้ครับใส่ฟีเจอร์
คือตอนนี้ พัฒนาหลังบ้านให้มันแบบลื่นก่อนนะครับ คือตอนเนี้ยไอ้ตรง Swift นี้บางทีมันก็ยังไม่ค่อยติด เพราะว่ามันมีปัญหาบางอย่าง
ครับ
แล้วก็
นอกจากตัวนี้ก็จะมีอะไรนะ ก็จะมีพวก อัปเกรดหรือ shop พวกเนี้ยครับที่ตอนนี้กำลังทำอยู่ พัฒนาแล้วก็
อันนี้คืออะไรอัปเกรดนี่คือ
เป็นพวกตอนต่อไปก็จะมีเป็นซื้อของเหมือนเพิ่มพลังตัวละครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดต่อ
ตัวนี้ทำไมเลือกซื้อก่อน
อาจจะตัวนี้ อ่าแล้วก็มี Inventory ก็คือจัดการตัวละครเดี๋ยวก็จะมีส่วนต่อไป ครับ ต่อมาก็เป็นปัญหาอุปสรรคซึ่งตอนคือจากที่พัฒนาตัวเนี้ยมาคือพวกผมเคยลง mobile ครั้งแรกเนาะก็เลยแบบมีปัญหาในเรื่องของการไม่รู้ว่าเป็นส่วนโค้ดหรือกราฟิกหรือทั้งสองเพราะว่าพอทำแล้วอ่ะมันกระตุกมันไม่ลื่นเท่าคือแบบพวกผมก็พยายามลด polygon มันลงแล้วอ่ะแต่ว่ามันก็ยังหนักกระตุกอยู่เงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำไงแบบบาง
กระตุก
เราก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันเพราะว่าบางเกมเขาใช้ภาพที่ละเอียดกว่าเรามาก
เกม ใช่
เขาก็ยังไม่
แต่ว่า
แต่อ่า
กระตุก
แต่เขาก็ยัง
ใช่ครับแล้วก็ต้องใช่ครับก็เลยต้องแบบลงรู้
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นที่กราฟิกทำไม่เหมือนหรือว่าเป็นที่การเขียนโค้ด
ครับแล้วมันก็ยังมีแบบในส่วนของเวลาที่แบบโอเคพวกผมก็ต้องเรียนด้วยอ่าแล้วก็ต้องทำด้วยคืออย่างส่วนของเวลาเนี่ยจะทำให้มาแผนการพัฒนาต่อไปคือเราก็จะได้เลือกส่วนที่สำคัญออกมาทำไงก็คือเพราะว่าเวลามันมีอยู่จำกัดด้วยครับ
โรงเรียน
สำหรับส่วนที่เราจะพัฒนาต่อนะครับ คือเกมเราตอนนี้มีระบบวิ่งพื้นฐานทุกอย่างหมดแล้วเนาะ สิ่งที่พวกผมจะทำต่อก็คือเพิ่มลูกเล่นในการคิดสกอร์ของมัน ก็คือตอนนี้เรามีแค่วัดระยะทางอย่างเดียว ต่อมาเราก็จะเพิ่มให้เหมือน Subway ก็คือมีการคูณเข้าไป แล้วก็คูณจากหลายอย่าง เช่นการอัปเกรด หรือว่าการเก็บ item ระหว่างภายในเกม ระหว่างที่เล่นอยู่ครับ อย่างที่สองก็คือเพิ่มระบบ mission ประจำวัน คือเหมือนมอบ quest ให้ผู้เล่นเขามีอะไรทำหน่อย ไม่ใช่อยู่ๆเข้ามาแล้วก็เล่นเลย อย่างที่สามก็คือเปลี่ยน character ได้ เหมือน Cookie Run นั่นแหละครับ ก็คือ character แต่ละตัวจะมีความสามารถพิเศษของตัวเอง แล้วพวกผมว่าจะทำระบบ ว่าหนึ่งตัวจะมี skill อยู่สองอย่าง คือติดติดตัว character อยู่แล้วหนึ่งตัว แล้วก็สามารถหามาใส่เองได้เพิ่ม แล้วก็เพิ่มระบบ ranking ให้ผู้เล่นเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เล่นอยู่คนเดียว มีคนแข่งกับเขาอยู่ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเอาไปทดสอบกับกลุ่ม user ก่อนครับ แล้วก็ดู feedback ว่าเขาอยากได้แนวไหนกัน แล้วก็จะหาว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนมากอ่ะเขาชอบทางไหน แล้วก็เราจะเจาะลึกไปด้านนั้นครับ แล้วก็อันนี้คือข้อกังวลของตัวเกมนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้น ก็เมื่อกี้กล่าวไปคร่าวๆแล้ว
ก็ เหมือนเมื่อกี้ที่บอกไปครับคือ มันเป็นตัวแรกที่ผมเริ่มพัฒนาก็เลยแบบ ยังไม่เสถียรมาก แล้วพวกตอน render map มันมันจะกระตุกนิดนึงช่วงหนึ่งมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมสั่งให้มัน render map แล้วมันกระตุกผมก็ยังหาวิธีแก้ไม่ได้อยู่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่กราฟิกหรือเปล่า แต่ตอนเมื่อกี้ลองปิด map มันก็ลื่นดูมันก็ลื่นดีอย่างเงี้ยครับก็อาจจะอยู่ที่ map ด้วยแต่ว่าโค้ดก็มีส่วน มันก็เลยแบบต้องนั่งแก้สักพักไอตัวเกมมันเลย
เกมมันไม่สนุก
มันเลยกะมันเลยยังไม่ค่อยมีอะไรครับเพราะทำให้มันลื่นก่อน แล้วค่อยใส่อะไรเข้าไป ครับประมาณนี้
แล้วก็ข้อสามนะครับก็คือ พื้นฐานเลยว่าทำเกมแล้วกลัวออกมาไม่สนุกกลัว user ไม่ชอบ ก็ต้องรับ feedback user เยอะๆว่าเขาจะชอบแนวไหน วิธีการโปรโมตตัวเกมเมื่อเกมเสร็จแล้ว คือพวกผมไม่เคยทำด้าน marketing มาก่อน ก็ ไม่รู้ว่าควรโปรโมทยังไง มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่พวกนี้ครับ
การตลาดก็คือ ในส่วนของตลาดผมคิดพวกผมคิดไว้ว่าพวกผมจะนำเหมือนโฆษณา tie-in เข้าไปในตัวเกมอะครับ ก็คือพอมีคนเล่นเยอะๆ คือตอนแรกผมแจกฟรีเนาะแล้วพอมีคนเล่นเยอะๆฐานคนเล่นเยอะๆเนี่ยเราก็จะเอาไปเสนอขายว่าคุณอยากเอาโฆษณามาลงกับเราไหมเอาแบรนด์ของคุณมาใส่ในเกมของเราเป็น tie-in หรืออาจจะเอาไปขายอย่างสมมุติตอนนี้มีไลน์มีเกมเนาะครับ แล้ว BeeTalk มันไม่มีเงี้ยเราก็อาจจะแบบเอ้ยเอาเกมเราไปขาย BeeTalk ไหมเพื่อไปผูกกับ ไอ ดี ของ BeeTalk เป็นเกมของเขา อาจจะขายตัวเกมไปอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือตัวสุดท้ายก็อาจจะเป็น
ยาวๆนิดนึง
ลง ad Google <laughs> เป็น hard ไปเลย
เนื่องจากระหว่างรวมข้อเด่นของเกมที่มีอยู่แล้ว มันอาจจะไม่ต่าง จริงๆ เหมือนการที่ Angry Bird ออกมาดังมันคือไอเดียที่มันต่างนิดนึงอะ มันน่าจะคิดคือพี่คิดไม่ออกอะนะ
ครับผม
น่าจะแบบ ลองนึกหาให้มันต่างมากกว่าเอาอย่างอื่นมารวมอะ
คือไอเดียก็มีเยอะครับ แต่ว่า อันอันนี้ออกมาแล้ว ออกมาแล้วก็น่าจะทำให้เสร็จก่อนไม่อยากทิ้งกลางทาง ครับผม
กลุ่มเป้าหมายใหญ่ของเราอ่ะจะมีอยู่ทั้งหมด สี่แสนห้าหมื่น คน อันนี้คือดูมาจากข้อมูล reference จากจำนวนคน เอามาดูจำนวนผู้ใช้สมาร์ทโฟน แล้วก็ชอบเล่นเกมเนี่ยครับ แล้วก็มาหารเป็นจำนวนนี้ออกมาครับผม
ที่บอกว่าเอาแต่โรงเรียนนี่คือผู้หญิงผู้ชาย
เรามีทั้งสอง
ผู้หญิง
ครับผม
ด้วย
ครับผม โอเค แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแผนเหมือนการพัฒนาโครงการตั้งแต่เริ่มทำมา แล้วก็จะมีการแบ่งเป็นช่วงว่าเกมของเราอ่ะตอนนี้พัฒนาไปถึงส่วนไหนแล้วบ้างครับ ก็คือตัวเนี้ยก็จะเป็นเป็นเวอร์ชันแต่ละอัน มันจะมีเยอะก็คือทำขึ้นมาเรื่อยๆ เพิ่มทีละอย่างเข้าไปครับ ตัวนี้ส่วนมากก็จะเป็นระบบหลังบ้านที่มันจะเก็บสกอร์ไว้มากกว่าครับ เก็บค่าต่าง
แล้วมีเป็น phase ไหมคะ
ๆชนชนชนครับผมต่อไป
จะมี
จะมีเปลี่ยนฉากครับผม
ไม่มาเหมือนว่าทำได้ถึงจุดหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนฉาก
อ๋อ ก็คือจะเป็นเกม
หรือเป็นอันเนี้ยไปเรื่อยๆมันน่าจะมี station ไล่ตามอะไร
ใช่ครับประมาณ
คือจะเหมือนเปลี่ยนรูปลักษณ์แล้วก็เปลี่ยนอุปสรรคต่างๆแต่ว่าสุดท้ายจุดเด่นที่ผู้เล่นแข่งกันก็คือใครอยู่ได้นานที่สุด
อ๋อ
ครับผมดูจากคะแนน
เปลี่ยน
จะมี
ใช่ครับ
ทำได้จนถึงจุดหนึ่งแล้วก็ไปเปลี่ยนเกมอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ไม่เปลี่ยน
ไม่ใช่ครับ
ถ้าเพิ่มอาจจะเป็นแบบเพิ่มลูกเล่นให้มันยากขึ้นให้ผู้เล่นอยู่ได้อย่างเงี้ย
ไว้ได้ครับ ก็โอเค
ก็คือเปลี่ยนตัวละครได้
ครับผมสามารถที่จะเปลี่ยนได้
ถามว่าถ้า ถ้าเราจะ โฆษณาเกมเราอะจุดสนใจจุดเด่นอะไรของเกมเราคืออะไรคะ
คือการนำฟีเจอร์หลักๆของหลาย ๆ เกมที่ ครับ
หลายเกมนี่คุยกันอะไร
ครับ คือแต่ละเกมแต่ละเกมที่มีตลาดในตลาดตอนเนี้ยเขาจะมีจุดเด่นแยกกันใช่ไหมครับ คอนเซ็ปต์ของพวกผมคือเอาทุกอย่างพวกเนี้ยมารวมในเกมเดียวกัน แต่ก็คือไม่ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เยอะเกินไปจนมันเละ
แรกบอกว่าอ่าตอนนี้มีการทดลองให้คนได้ใช้แล้วในโรงเรียนตัวเองใช่ไหมร้อยเท่าไหร่นะครับ
ใช่
อันนี้คือวางแผน
วางแผนวางแผน
อ๋อยังไม่ทดลองใช้เพราะถ้าเกิดได้ได้มีโอกาสทดลองใช้เนี่ยเอาข้อมูลจากคนใช้เนี่ยมามาใช้ในการพัฒนา
ครับผม ขอบคุณครับ
แต่เราเลือก
โรงเรียนเริ่มทำยังโรงเรียนเริ่มทำ
ครับ ยังไงนะครับ
โรงเรียน
ยังไม่เริ่มทำด้วยยังไม่ได้เริ่มทำในโรงเรียนเลยใช่ไหม
แต่คือถ้าเกิดอยู่ภายในโรงเรียนตัวเองอ่ะพวกผมสามารถเดินไปขอได้เลยครับ ถ้าเกิดเป็นโรงเรียนอื่นอาจจะต้องมีการขออนุญาตอะไรพวกนี้หน่อย
คือมองมุมกลับคือน้องบอกว่าเนี่ยแผนที่จะทำต่อไป แล้วอีกแผนอีกหน้าหนึ่งเป็นเรื่อง marketing ที่ว่ามองกลับคือว่าคิดเรื่อง marketing ก่อนเวอร์ชันเนี้ยไปลองให้เพื่อนๆในโรงเรียนแล้วดูว่า แบบไหนที่เขาชอบแล้ว สมมติว่าเขาจะตัดสินใจซื้อหรือเขาจะคือเราต้องคิดว่า marketing เงินมันจะมาจากไหน แต่ว่าอันนี้พี่ก็แบบว่าแนะนำไม่ได้นะแต่ว่ามุมนั้นว่า marketing คือเงินหรือว่าคนจะมาจากมุมไหน แล้วก็ลองหลังจากที่ให้เพื่อนๆลอง หรือว่าในโรงเรียนลองแล้วดูว่า feature ไหนที่เขาชอบ พัฒนาลงลึกตรงนั้นแทนที่จะน้องจะพัฒนาเยอะตรงนี้จะเสียเวลา
ครับผม
เออคือมองมองจุดว่า marketing คือถ้าสมมติว่าถ้า marketing หลักคือเรื่องของรายได้รายได้เราจะมาจากมุมตรงไหนแล้ว แล้ว feature ไหนที่จะตอบแบบ อันนั้นหลักๆค่ะแล้วก็พัฒนาลงลึกตรงนั้นดีกว่า
ครับผม ขอบคุณครับ
ที่บอกว่ามันไม่เสถียร
ใช่ครับ คือส่วนที่เราสไลด์อะ Swift อะครับ มันยังไม่เสถียรเพราะผมนั่งเขียนเอง ก็เลย
มีทีมแบบว่าไหนช่วยไกด์
ใช่ครับ อยากให้มีคนช่วยบอกด้วย แล้วก็ส่วน จะมีส่วนของ
ให้เป็นแม่
ครับ แล้วก็ส่วนของที่มัน render map
แต่ว่าผมคือคือ item ที่เราอยากทำทั้งนั้นนะผมอยากให้ไปเปรียบเทียบกับอันนี้จริงๆนะครับ
ผม
ถ้าเราสังเกตเนี่ย อันนั้นน่ะถือว่าเป็น จะบอกว่าเราเราเดินตามเขาอยู่ก็ได้ ถ้าพูดตรงๆแล้วอะ
แต่ต้องถามว่าอย่างของเราเราจะมีอะไรที่เด่น
ใช่ใช่แต่ว่าจุดที่เราต้องหาคือจุดที่มัน
แล้วเขาจะ
ทำให้คนของ
เปลี่ยนจาก Cookie Run
เพราะจริงๆ Cookie Run มันก็ไม่ได้ยั่งยืนหรอกครับตอนนี้คนก็เลิกไปเยอะแล้วนะเล่นไปสักพักผมก็เลิก
ก็เบื่อ
ใช่
ลอกใครมานี่คือยังไง
แล้วไปดึงเข้ามาโดยที่
ไม่มีไม่มีครับทำเองหมดเลย
นี่นี่สำคัญมากนะ
ทำเองหมดเลย
เพราะว่าถ้าเขาถ้าเราดังเมื่อไหร่เนี่ยเราจะแย่เลย
ทำเองหมดเลยครับ
เพราะเขาไปค้นเจอว่าแม้แต่เพลงแม้กระทั่งเสียงแม้กระทั่งสื่อก็ไม่ได้นะ
เสียงเสียงเพลง
ก็ไม่ได้นะ
เสียงเสียงเพลงเป็นคือมันเป็นของที่เขาทำแจกเพื่อใช้ฟรีอยู่แล้วอะ
ต้องเช็คให้ดีนะ แล้วก็ record เก็บไว้ด้วยว่าโอเคเราอันนี้มาแล้วจากไหนจากไหนนะ
เขามี
เก็บไว้ด้วยเพื่อเป็นตัวที่ตอบโต้ได้เวลาเขาโต้แย้งมาเราบอกว่าเอามาจากอันนี้นี้แล้วก็ถือว่าฟรีนี่เรื่องสำคัญนะคือเราไม่ดังไม่มีใครว่าอะไรพอเราดังขึ้นมามันจะมีคนมาติดตามเราแล้วเราจะเสียหายมากเลยครับผมคือเรื่องสำคัญ
อ่าเรื่องเกมเรื่องอะไรพวกเนี้ย Marketing Life Cycle มันเร็วมากเลย คือต้องดูว่าทางมันมันเป็นยังไง
ครับผม
เอ่อต้องต้องดูว่าสมมติถ้าเกิดเราจะเกาะไปกับ Cookie Run เนี่ยด้วยความที่เทรนด์ตอนนี้มันมาแรงในแนวเกมวิ่งตะบันกันไปอย่างนี้เนี่ย
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่ามันมันอ่าอย่างหนึ่งในในแวดวงของไอทีเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยนะคือมองว่าถ้าเกิดคุณจะทำอะไรสักอย่างที่มัน in trend เนี่ยแปลว่าคุณเอาแหละ
คือต้องทำในขั้นแรกก่อน
ต้องนำก่อนเขาแล้ว
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ